สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมกันในเกม Hero of Newerth หรือว่าเกม HoN นั่นเองนะซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่นเป็นฮีโร่ที่มีหลายๆคน request กันเข้ามาเยอะมากๆคือเรียกได้ว่าเห็นเกือบทุกคลิปเลยอะก็เลยต้องมาจัดให้อะ โหก็จัดให้ตามคำขอแล้ววันนี้มาในร่างอวตารเทงชีอะยังไม่ได้บอกชื่อเลย ก็คือซาโลมอนนั่นเองครับมาในร่างงูนะเป็นเทงชีเป็น ea avatar ซึ่ง ผมคิดว่ามันดูแบบ เท่นะสวยงามดีอะเป็น two hand axe ครับเป็นขวานสองด้านเท่มากเลย แล้วก็มีลายอะไรไม่รู้เต็ม แล้วก็มีเกล็ดเป็นบาซิลิสหรือเปล่าวะ เท่นะบาซิลิสในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์อะห้องแห่งความลับแต่ว่าอวตารบาซิลิสมันก็มีใน ฮีโร่ จีโอแมนเซอร์ไปแล้วว่าหรือว่าหนอนดินนั่นเองอะ ก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงอะสำหรับซาโลมอนตัวนี้นะแต่ผมคิดว่า มันไม่ค่อย work เท่าไหร่อะในโหมด CM โหมดนะถ้าเป็น normal มันจะเก่งกว่านี้อะเพราะว่า มันฟาร์มได้รวดเร็วนะแต่ว่าโหมด CM นี่เราไม่ต้องฟาร์มอะไรมากมายอะแต่ไงผมกลับเป็น skill 2ไว้ก่อนแหละ โอเค เนี่ย last shot ไปก่อน <coughs> ไม่ต้อง deny ว่า
เขาได้นำหมานำนะ
ไม่น่าตายแน่นอนนะผมว่า เราตีตัวนี้ที่ฝา เนี่ยถ้าเป็น normal มันจะเก่งมากนะเพราะมันด้วยการฟาร์มที่รวดเร็วอะผมสู้ได้อะตอนนี้เพราะว่า creep เราเยอะกว่าเราตีไปเลยฮะ skill 2ไปเลย ไงล่ะ creep เราเยอะเขาตีส่วนเขาโดน creep เราตีอะ ไม่ต้องแปลกใจไปอะ โอเค เนี่ยมันฟาร์มได้ไวอะเห็นไหมแป๊บเดียวได้500ละ เจนเดียนะค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะ เอาเป็น skill 2นำไปเลย ก็ได้ขวด แล้ว ว่าผมน่าจะได้นะแต่ไม่น่าจะได้ละ <laughs> โอ้แล้วข้างบนโดนไปแล้วเชอรี่ป๊อปเปอร์แล้ว Engineer จะตายด้วยหรือเปล่าวะ ดูจากทรงแล้วผมว่ารอดยากอะผมว่ารอดยากจริงๆนะ โอ้โหกดผิดนะจะกดไอเนี่ยจะกด alternate Q เฮ้ยผมไม่เอานกออกศึกดีกว่าถ้าขวดโดนแย่งไปนี่ มีงานเข้าแน่นอนนะแน่ได้ขวดมาแล้ว ยังมันเน้นการ gank มากกว่าโหมด CM อย่างนี้นะตีมัน อ่ะ สักทีนึงโอเคไม่ตายอยู่แล้ว นี่ก็ไม่ตายอยู่แล้วอ่ะ โหแล้วกดยาแดงขึ้นมาเลยอะ กดต่อหน้าเลยไม่เกรงใจกันบ้างเลยหรือ ถ้าเป็นโหมด normal mode ผมจับ skill 2นำยาวๆแล้วแต่ว่านี่เป็นโหมด CM ผมก็ไม่อัพ2ครับผมอัพไปแค่นี้แหละเราไปอัพ skill 1นำไปเลยฮะตอนนี้นะ เพราะเราไม่ต้องครึ่งฟาร์มก็อย่างที่บอกไปโอ้แล้วทีมเรามีตอบโต้กลับมาได้ฮะ ตอบโต้กลับมาได้2ตัว โอเคฟาร์มไปก่อนไปตัด rune ฟ้า โอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮดอึ๊บ อึ๊บ ก็ได้อะ double ก็ถือว่าไม่เลวอะแต่รับโซดี้ไปไหนเนี่ย ไม่ผมไม่เห็นรับโซดี้เลยอะเกมนี้ หายากนะรับโซดี้นี่ โซสติดไม่ได้เล่นฟาร์มเลยนะเกมนี้ นี่ย skill ไม่ได้สักตัวหนึ่ง skill ชงให้ creep เล่นอะตะเกีย บวกตั้ง8แล้วเนี่ย เอ็กต้าคอร์นั่นเองหรือว่าโกที่เพิ่มขึ้นนะ ผมก็ยังไม่เห็นรับโซดี้แล้วเกมนี้เหมือนจะ stack creep หรือเปล่าแล้วรอฟาร์มทีเดียว นี่ผมไม่ชัวร์นะ โอ้โหโอ้โหใครส่งขวด แล้วโดนอีกตัวแล้วแล้ว Engineer วางระเบิดไปแล้วยังไงดี จะล่อเข้ามาได้หรือเปล่าอะแต่ถ้าเป็นผมผมไม่กล้าเข้าหรอกถ้า Engineer นะแล้วยืนในป่าอย่างนั้นนะ กล้าเข้าไปก็ตายสิจ๊ะ ตีได้ตีไปลัด creep ดีฝ่า โหแต่เต่าเวล6แล้วผมกลัวอยู่นะเนี่ย skill 1เล่นด้วยนะแต่ผมยังไม่เวล6นะ ถ้าผมเวล6ผมสวนละจังหวะนี้นะ น่าเสียดายอะน่าเสียดาย เพราะว่า double เราก็มีนะ แล้วตอนนี้ skill cooldown เต่าน่าจะกลับคืนมาแล้วล่ะ โอ้อุตส่าห์ skill 1เล่นงั้นถ้า6นะ เดี๋ยวรู้เลย เสียดายมากอะยังไม่เวล6อะ เต่าการที่จะตายได้คือมีข้อเดียวอะ skill 1เล่น จริงๆอัพนกกันแล้วกัน ให้ได้บูด้วยไวอะ แต่เราทำได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่า ฮีโร่ตีใกล้กับฮีโร่ตีไกลอะ
มาทำไมวะเด้ง
ความเหลื่อมล้ำมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ โอเคแล้วผมก็จะได้กดไหมเนี่ย double มันต้องหมดก่อนแน่เลยผมว่า ไม่มีโอกาสได้กดเลยนะ ถ้า ulti ผมว่าเต่าหนีได้อะแล้วจะ ulti ฟรีนะตอนเนี้ย ก็ต้อง ปล่อย double damage ไปอะ let it go อย่าเพิ่งไปวิ่งเลนอะไรมากมายอะ เราฟาร์มไปเรื่อยๆอะตอนนี้ ใจเย็นๆ ผมว่าซื้อวับมา กันไว้ก่อนดีกว่าเผื่อว่าเราจะได้ไปซ้อนเลนอื่นได้สบายๆนะ เฮ้ย skill ulti เล่นละ อ๋อโหบัตรมานี่หว่าถึงว่า เฮ้ยแต่ผมนี่นี่หว่า ทำไมจะสู้ไม่ได้อะแต่บัตร haste มาไง ulti เลยอะนี่อะยังไงล่ะทำซ่ามี haste แล้วไง ulti แล้วไงอะบัตร6เรียง6แล้วอะ ยังไงฮะยังไงจังหวะนี้ยังไงก็ไม่ตายนะผมว่าเขามี skill หนึ่งหนีแน่นอนนะ โอ้โหมีใบมันแต่ไม่ลดเลย เหมือนสกิดอะ น่าจะใบไปแค่เวลหนึ่งอะตะกี้นี้นะ ulti มันค่อนข้างแรงนะซาโลมอนนะแล้ว เวลาแปลงร่างเลือดมันได้เยอะเพิ่มมามากอ้าว skill หนึ่งเล่นก็เสร็จดีฮะอย่างนี้ skill หนึ่งเล่นนะเต่าไม่มีอะไรตายได้นอกจาก skill หนึ่งเล่นนะ เป็นคำขวัญประจำตัวที่ผมชอบเล่นเต่าแล้วผมชอบพูดไว้เองนั่นแหละ เต่าจะตายไม่จะไม่ตายง่ายเด็ดขาดถ้าเกิดไม่กด skill หนึ่งเล่น โอเคฟาร์มไปก่อนนะตอนนี้เสียวบัตรเหมือนกันนะถ้าบัตรมาต้องรีบ warp ให้ไวเลยฮะเดินมาตั้งหลักแล้ว skill 2ทีเดียวเลย มากลับบ้านแล้วใครเนี่ยเป็นไนท์ฮาวะ โหแล้วโดนละวาเดนเรา ผมจะออกเป็นปกตินะถ้าผมเล่นในโหมด normal อ่ะผมจะออกเป็นนี่ฮะเป็น Rune Cleaver นะแต่ว่านี่มันโหมด CM ไงผมไม่ออกฮะ ผมออกเป็นของที่แบบมัน gank ได้ดีกว่าอย่างนี่ฮะ Restoration Stone นะเราออกมาบวกกันนะ โอเค โหแล้วยังไงฮะใครได้เปรียบเสียเปรียบเหมือนทีมเราจะเสียเปรียบหรือเปล่าแต่ว่ายังไงฮะยังไงดีเหมือนจะเพิ่มเลือดขึ้นมา
นิมนต์กลับบ้านเลยพระ
แล้วยังไงต่อฮะพระตัวนี้ จะทำอะไรได้หรือเปล่ารีบวิ่งเข้ามาโอ้โหผิดทางหรือเปล่าเนี่ย ไหนหาไหนตามอยู่วะแต่เพราะว่าผมจะวิ่งมาซ้อนนะเอ้ยแล้วใครวิ่งมาสีเทาๆแล้วมีรองเท้าด้วยแล้วเป็นแรปโซดี้วิ่งมาแล้วยังไงจะ stun ได้ไหมน่าจะได้แล้วพระเรารองเท้าวิ่งไม่ทันอยู่แล้วอะ
ระวัง
แล้วคารามิตี้ ulti มาแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อไม่มี ulti อะต้องถอยแล้วจังหวะนี้ แล้วอะไรเนี่ยเราวิ่งเข้าไปทำไมขนาดนั้นเอาเป็น skill 3แล้วกัน โอ้เหมือนใครตายไปเนี่ยตะกี้บัตรฮันเตอร์อะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขา kill ได้ยังไงนะ engineer เหมือนจะมาเหยียบระเบิดตายหรือเปล่าฮะ รอเนี่ยดักเนี่ยดักทำแผนฆาตกรรมอะไม่มี ulti ฮะตอนนี้น่าเสียดายโอ้โห skill เล่นนะ นี่ฮะโอ้โหโอ้โหนี่ไงถึงว่าโอ้โห ulti ผมกลับคืนมาแล้วตอนนี้ยังไงดีเหมือนจะบวกต่อได้นะแต่ใบเยอะเหลือเกินนะอีกทีมหนึ่งนี่ ถ้าผมอยากบวกมากเลย
ขาดเลยคุณแม่
ถ้าผมอยากบวกมากเลยนะตอนนี้ มี ulti แล้วอ่ะเอ้ยแล้วในฮาวมายังไงต่อโอ้โหใช้ skill 2ให้ตัวเองแล้ว ยังไงต่อแล้วยังไงต่อดีอยากฆ่าบัตรจังอยากฆ่าบัตรจัง โอ้โห ulti ฟรี ไม่ถึงอะเหมือนระยะมันจะใกล้มากนะผมน่าจะเดินตามไปก่อนว่ะตะกี้น่าเสียดายอะ เป็นอะไรที่ fail มากๆนะ ulti ฟรีอย่างเงี้ยแล้ว ulti มัน cooldown โคตรนานเลยอะตัวเนี้ย150 วิอะเฮ้ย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 อะไรเนี่ย stun creep เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่าเสียดายอะผมน่าจะ skill นั่นไปก่อนนะ skill 1 skill 2ตอดเลือดไปก่อนอะ ให้มันเดินช้าๆไปก่อนแล้วค่อย ulti ตามไปอะ เป็นเพราะความประมาทแท้ๆ โอเค นี่แล้วก็ฟาร์มได้เงินไวเหมือนกันฮะ ถ้าจะดึง late ก็ได้นะฮีโร่ตัวนี้เป็น late ที่โหดพอสมควรละ เพราะว่าความสามารถของ ulti มันค่อนข้างโกงนะ skill stun cooldown ไว skill 1 cooldown เร็วและแรงมากๆด้วยฮะ โอ้โห ยังไงดี ยังไงดีเก็บพากันเลยใช่ไหมโอ้โหเหมือนผมจะโดนดึงไว้อยู่ดึงไว้อยู่แล้วโซดี้ยังไงกระตุกกระตุกกระตุกชักกระตุก ทำอะไรไม่ได้แล้วไม่มี ulti แล้วมันค่อนข้างไร้ประโยชน์อะฮีโร่ตัวเนี้ย มันต้องฟาร์มอย่างเดียวอะถ้าเป็นโหมด normal เนี่ย ยังไงก็ต้องฟาร์มอย่างเดียวฮะแต่ว่านี่มันคือโหมด CM นะครับเราต้อง gank นะ ทำไงก็ได้เพิ่มความได้เปรียบให้ทีมได้มากที่สุดอะ แต่ผมฟาร์มดีกว่า ตอนนี้ ถ้าเล่น normal นี่ผมว่า หรือว่าผมจะเป็นนี่ก่อนดีวะ เป็น Rune Cleaver ก่อนก็ work ฮะเอามาฟาร์มนะ ถ้าจะดึงเกมยาวๆ แต่ลองชั่งใจเราไม่ออกดีกว่า เหมือนจะมันไม่ต้องการเกมเอ้ยแล้วมันวิ่งไปหาใครอ่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ เหมือนมันเจอใครสักคนหนึ่งนะตะกี้นี้นะ
โดนแล้วโดน
วอเดนยังไงดี อ้าวเต่าเต่าฮะเต่า เต่ายังไงล่ะเต่ายังไงล่ะเต่า Slop and nothing down แล้วก็ได้นี่มาเป็นอาคาน่านะใช่ไหมอาคาน่านั่นแหละ ก็ stack creep ฟาร์มแล้วจะบวกอะไรกันตอนนี้นะ stack creep ขอ stack ก่อนแล้วกันแล้วค่อยเข้าไปบวก มันจะทันไหมเนี่ยโอ้ผมว่าทีมเราได้เปรียบอยู่นะตอนนี้ Take away ไม่โดนนะในฮาวินวอล์กแล้ว โอ้แล้วใครคิวไปยังไงดียังไงดีคารามิตี้ยังอยู่ จะมีอะไรดีขึ้นไหมวิ่งมาซ้อนเพื่อนแล้ว ulti ผมก็กำลังจะมาแล้วแล้วมาไทยนี่ถึกมากๆฮะ ตามไปผมยังไม่ ulti ดีกว่าเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบตะกี้นะเอาชัวร์ๆไว้ก่อนนะตอนนี้ โอเค ถ้า ulti ไปตะกี้น่าจะ ulti ฟรีแน่นอนเพราะว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วทีมเราข้างหลังนี่มาเต็มมาเต็ม แล้วผมก็วิ่งขึ้นหมอกแล้ววิ่งเข้าป่าไปแล้วมองไม่เห็นตัวจะ ulti เฟลแบบตะกี้ คงไม่เอาแล้วครับประวัติศาสตร์ต้องไม่ซ้ำรอยเด็ดขาดนะ เจ็บแล้วต้องจำมะ เอ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเอ้ย ติ๊กอะไร ผมกลัวบัตรเหมือนกันนะ เลือดน้อยๆนี่บัตรมันวิ่งเข้ามาในป่าแน่นอนนะเห็นหลายๆคนนี่แบบไม่ชอบดูเลือดตัวเองเลยเวลาฟาร์มเนี่ยฮะ กระโดนไปฮะคาบ้านคาป่าถ้าแตกขึ้นไหมเนี่ยอึ๊บ ออกมาไอ้หนู ขึ้นปะวะ ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นนะสวยงามฮะเรารวยมากนะตอนนี้ จาก skill 2ของมันนะ คือตัวละ30โกวะแล้วคิดดูนะช่วงแรกๆถ้าเป็นหมุน normal นะไอตัว creep นี้มันฆ่าโคตรง่ายเลยถ้า stack ไว้3ชุดนี้ผมว่าได้ประมาณเกือบพันแล้วอะแค่ creep เล็กนะราคาได้ง่ายแป๊บเดียวก็1,000แล้วฮะ เป็นอะไรที่รวยก็เลยแย่ไอ creep สน็อตเทอร์ออกมาบ่อยๆนี่สวรรค์ของทีมเยือนเลยไม่ใช่ สวรรค์ของซาโลมอนเลยอะ ส่วนของทีมเยือนมันแมนยูแต่ไม่ใช่นะว่าตอนนี้แมนยูเขาเริ่มโหดขึ้นแล้วฮะเฮ้ยวิ่งไปไหนหมาน้อย ไฮ้ผมนี่ผมมี ulti นะผมมาฟาร์มทำไมวะเนี่ย นั่นสิผมมาฟาร์มทำไม มีดัตหรือเปล่าไม่มีดัตนะ น่าจะฆ่ายากอยู่แหละ ตัดต้นไม้ไปเลยเนี่ยมันมาตายนอกหลังนะ ว่าขอฟาร์มเอานี่ก่อนแล้วกันนะเอาเรียนตีกันนะแล้วค่อยเอาไปแกงนะ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมี ulti แล้วก็เถอะ แต่คลิปที่จ้า เอ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ ulti เลยฮะตอนนี้แต่จะวิ่งทันหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง โอ้โหโอ้โหออกมาก่อนนะเจนเย็น ulti เปลี่ยนร่างโอ้โหแล้วยังโดนใบอีกอะยังโดนใบอีกนะไม่บวกดีกว่าไม่เข้าอะบัตรฮันเตอร์มาสั่นเลือดผมตายแน่นอนนะถ้าผมออกจากร่างนี้ปุ๊บเมื่อไหร่อะผมเห็นไนท์ฮาวเดินตามด้วยฮะตะกี้นี้นะ ผมเห็นไนท์ฮาวเดินตามมาฮะตะกี้กด ulti ไปก่อนเลยนะ ผมว่าจะโดนไนท์ฮาวเข้ามาบ้างฮะแล้วใจเย็นกันนะตอนนี้ เหมือนบัตรจะเห็นหรือเปล่าอยู่อย่างนี้ไม่ดีแน่ฮะอ๋อแต่ปัดถ้าอยู่ไกลนะไม่น่าจะเห็นหรอก <laughs> ได้ละเรียนตีที่นาทีที่12ก็ถือว่าไวมากเลยอะ ซาโลมอนเราอะ ชนะนี่คิวไป4ตัวแล้วว่าเราเน้นฟาร์มอะนี่ดามละ item สำคัญเลย แต่ผมดูจากทรงแล้วอีกฝ่ายนี้
พระอย่าเพิ่งใจเย็นพระวิ่งมาพระ
คาถาใบมาเต็มเลยอะไม่ใช่คาถาใบ ฮีโร่ที่สามารถใบผมได้มาเต็มเลยอะป่าทันเตอร์ใบได้1ตัวแรปโซดี้ stun ได้รัวๆอีก1ตัวเต่าสามารถ stun แล้วก็ใบได้อีก1ตัว ไลฮาวเปิดหมอกก็ใบได้อีก1ตัวโซติส
รอพระ
ulti ชาร์จตอนกลางคืนก็ใบอีก2วิโอ้โห อะไรจะ ที่สุดขนาดนั้นนะ คือตัวนี้ผมว่ามันแพ้ฮีโร่ใบเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าแปลงร่างไม่ได้ก็คือจบเลยฮะ เหมือนจะเอามาแก้ทางหรือเปล่าหรือไม่รู้ หรือว่าหยิบมาขำๆแล้วมันมาแก้ทางได้พอดีอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยผมก็ไม่รู้นะแล้วเพราะว่าผมจะส่งดัดแล้วล่ะ ผมว่าไนท์ฮาวมันอยู่ไม่ได้แล้ว ถ้าเรามีดัตตะกี้ผมฆ่าไนท์ฮาวแล้วแต่ก็ฆ่าไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าใบมันมาเต็มอ่ะ ไม่ตายก็บุญแล้วฮะ เฮ้ยยังไงฮะเล่นกลางผมว่าไปหมดแล้วอะ เรามีเรียนตีละเข้าไปเลย เราไม่ต้องพึ่งจากความสามารถฮีโร่มากเราพึ่งจาก ulti ของมันนั่นแหละ ไม่ต้องไปพึ่งการแบบตีธรรมดาเราจะเน้นเล่นตอนเป็นร่างที่อยู่ในร่าง ulti มากขึ้นนะ Wish for the Revenge นั่นเอง อธิษฐานเพื่อการแก้แค้น ฮ่า ใช่ปะวะ ใช่ปะวะ
Engineer รีมานาหน่อยครับ
แปลถูกหรือเปล่าวะ ไง เข้าหลังป้อมดีไหม ผมว่าดีแล้วล่ะ ไม่ ulti อะไม่ ulti ulti ดีกว่า ulti ทำไมฮะ ulti ทำไม
มานารีมานา
อ๋อยังไงอ๋อโอ้โหน่า stun ก่อนแล้วค่อยตีอะ เอายังไงฮะเต่าน้อย ulti ก่อน ulti มันจะได้โดน damage แรงๆฮะโอเค ถ้าสมมติว่าเราไม่กดมันจะตายฮะแล้วยังไงต่อดีเหมือนจะเข้าหรือเปล่าแต่ไม่เข้าวะ ไลฮาวาร์ปมาละตะกี้ผมเห็นแวบๆวับไปดู rune ก่อนแล้วว่าจะ warp ไป deny ป้อมล่างฮะ regen นะ regen รีบ warp เลยว่าผม deny ได้นะ warp ลงก็น่าจะพอดีละ ปุ๊บ จังหวะเป๊ะมากๆฮะ Negative Soldier แล้วผมจะเปลี่ยนเสียงแล้วรู้สึกว่ามันและเอานะตอนแรกๆมาก็คือนะชอบอะอยากได้หายากตอนนี้ผมว่ามันเริ่มเกลือแล้ว แล้วเปลี่ยนไปใช้เสียงนักคอมแล้วตอนนี้ เรียนตีเราก็ cooldown ค่อนข้างไวอะเพราะบวกจาก30วิกับ ulti เก่าก็เท่านั้นเองอะ ตะกี้ผมก็กดใช้ตอนที่ ulti มันใกล้ได้แล้วพอดีก็ทำให้ cooldown ไวฮะ โอเค ก็ระวังการบริหาร mana ให้ดีเพราะว่ามันใช้ mana ค่อนข้างเยอะสำหรับ ulti แล้วนะ แล้วก็ถ้าบวกกันนี้ก็ใช้ประมาณเท่าไหร่วะ550บาทซึ่งน่าจะพอนะ ถ้าไม่บวกลบ skill 1เข้าไปอะ item ชิ้นต่อไปผมว่าผมเอาเป็นชูเวนเฮดดีกว่านะ skill ใบเยอะเหลือเกินนะ จะใบไปไหนกันเนี่ยไม่อยากให้พูดเลยใช่ไหม ถ้าจะมี skill ใบตัว T มั้งอะนี่ไง skill ใบตัว T กดไปเลยเอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไรของเองฮะอะไรของเอง อะไรของเอง เสียงชาร์จได้ยินเสียงคนชาร์จอะได้ยินเสียงคนชาร์จแล้วยังไงต่อ ยังไงต่อเต่าน้อยเต่าน้อยยังไงเต่า จะตายไหมเนี่ย เอ้ยโอ้โหหาไม่ตัวไม่เจอฮะ โอ้โหสวยละจังหวะนี้ได้ kill ไปนะรู้สึกว่า โอ้โหแล้วผมเดินกะพลาดแล้วยังไงต่อกด regen ส่วนได้ไหม จะยังไงดีแต่มี regen นะแต่ว่าเราไม่มี ulti ไงผมว่าแค่ การโจมตีของฮีโร่ร่างธรรมดาผมว่าก็น่าจะสู้เขาได้นะเพราะว่า mana เขาไม่มีกันแล้วอะ ทำไมเราจะสู้ไม่ได้ล่ะ ไม่เราจะสู้ไม่ได้ล่ะ
Target practice, baby.
จะทันหรือเปล่าอะโอ้โหไนฮาวิ่งมา แล้วยังไงต่อดีโอ้โหผมไม่เข้าดีกว่านะ ว่าอยู่ไกลเหลือเกินนะ รถโซติด warp ต่อหน้าเลยเห็นเราไม่มีตันไง warp ต่อหน้าต่อตาอ้าวโอ้โหแต่เหมือนจะ slow ช้ามากเลยเพราะว่าเลือดมาถ่ายนี่ยังเต็มหลอดอยู่เลยฮะเตา ไม่กล้าเข้าหรอกฮะไม่ฮะ ไงก็ต้องชูเงินเฮนะไม่งั้นเล่นยาก ตะกี้ผมแทบไม่ได้ skill แล้วโดนใบ้รัวๆเลยนะ โอเคแล้ว rune นี้เราจะเก็บดีไหมปล่อยไว้ก่อนนะเพราะว่า มันเต็มทุกอย่างอ่ะไม่รู้ว่าจะเก็บไปทำไมอ่ะ นี่แล้วก็ออกนี้มาเลยชูเงินเฮนะขาดอีก200 บาท200 บาทหวังว่าจะไม่มีใครเอานกไปตายนะแล้วผมไม่มี ulti แล้วเพื่อนไปบวกกันแล้วไง แล้วผมรู้สึกว่าตัวเอง จะกลับลำไปก็ไม่ทันแล้วถ้าเพื่อนบวกแพ้นี่เป็นความผิดของผมนะเรื่องเนี้ยเพราะผมไม่ได้อยู่ในจังหวะปะทะแต่ว่าเขาบวกชนะก็ ไม่มีปัญหาอ้าว โอ้โห ขนาดไม่มีผมมันอยู่สบายเลยอะนะนี่เราไม่มีบทเลยหรือเนี่ยโอ้แล้วทีมโหวต concede แล้วอะเร็วไปไหม เกมยังไม่ขาดแล้วสกอร์ก็ใกล้ๆเคียงกันนะ เฮ้ยผมลืมใช้ skill 2เลยว่ะมันทำให้ตีเร็วขึ้นด้วยอะลืมไปเลยนะ ไม่ค่อยได้กดใช้อะ ไม่เคยได้กดใช้ก็ว่าได้อะหลังจากที่แบบอัพมานะแต่จริงมันกดได้นะ skill 2อะไรคนอาจจะบอกตั้งแต่แรกเฮ้ยไม่กด skill 2ทีวะเฮ้ยไม่กด skill 3ทีวะ มันตีเร็วนะเว้ยผมไม่รู้จริงๆอะ อาจจะขัดใจกันบ้างอะเฮ้ยแต่ได้ BKB หรือว่าชูเอ็นเฮดมาแล้วยังไงต่อดี รอนตีให้ประมาณ7วิฮะ กดนี่ไปก่อนผมจะรอนตีทีเดียวอ่ะผมจะรอนตีทีเดียวอ่ะ ผมจะรอเรียนตีทีเดียวเลยอ่ะ โอเคกด skill 2ได้ใช่ไหมไม่ได้นะ skill 3ไม่ได้นะนี่ฮะฆ่าไป1ตัวก่อน ในเฮาในเฮาในเฮาต่อในเฮาต่ออ้าวไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว ขอเห็นหน้าแค่เห็นหน้า You got on my boon up 2 3ได้แล้วเป็นชูเอ็นเฮนะ โอเคเราจะได้พอกัน skill อะไรได้บ้างละ แต่หลายๆคนจะออกเป็นดาบ3 4หรือว่า Wind Walk ใหญ่ก็ไม่ผิดนะตอนนี้นะออกอะไรก็ได้อะ แต่ผมที่เลือกออกโอโชช่ามมา ที่เลือกเป็นชูเงินเฮดเพราะว่าอีกฝ่าย skill เยอะแล้วผมต้องการที่จะเข้าไปในวงปะทะให้ได้แบบมีประสิทธิภาพมากที่สุดอะ ผมก็เลยเลือกออกเป็นชูเงินเฮดมาก่อนนะ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายนี้มีแต่ carry ทั้งทีมนี่ แล้วตีกายภาพเกิดทั้งทีมมีพวกแพนด้าโมเนียมอะไรก็เราไม่เป็นต้องออกก็ได้อะ เพราะมัน ประสิทธิภาพในการใช้มันค่อนข้างน้อยอะ อย่างนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะรอ ulti นะถ้าเรามี2 ulti จะมีประสิทธิภาพมากมากเลยอะ แต่ถ้าเป็นเกมโหมด normal นี่ผมก็จะเล่นไปอีกแบบนึงนะคือเราจะไม่ยุ่งกับใครทั้งนั้นนะเราจะอยู่ของเราคนเดียวอยู่ในป่าทั้งวันนะ เราจะไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะ <laughs> เราจะเข้าป่ามันทั้งวันนี่แหละ เราเป็นคนป่าแล้วแต่ว่าโหมดนี้เป็นโหมด CM เราบวกได้อะ ชิงบวกชนะเมื่อไหร่เราก็ยิ่งเก่งขึ้นไปเท่านั้นนะเอาของเป้ามา รอแป๊บ60 วิ ulti แต่จริงๆก็สู้ได้แล้วเพราะว่า ฮีโร่มันค่อนข้างต่างชั้นกันแล้ว เพราะว่าผมก็มีชุงเงินเฮดแล้วอะแค่ ulti ครั้งเดียวก็เพียงพอแล้วเพื่อนไปบวกกันแล้วฮะแต่ว่าผมน่าจะสู้ได้แหละ น่าสู้ได้แหละอีกทีมเหมือนจะมาไม่ครบด้วยแหละ มา ผมออกนี่ดีกว่า เป็นดาบ3-4ฮะจะได้วิ่งไวๆตีไวๆแล้วก็มี mana มีเลือดตี slow อะ perfect มากๆเลยอะ มีคนขอดูว่า เดี๋ยวค่อยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยกดเกมหน้าละกดเลยล่ะ <laughs> อยากดูก็ให้ดูเลยอะ เฮ้ยยังไงฮะเต่าแต่มันหนีได้อยู่แล้วอะ ยังไงก็หนีได้ละยังไงฮะตรงนี้ยังไงฮะตรงนี้ อ้าวไอ้ฝ่ายก็โหวต concede เลยอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ผมยังไม่ได้บุกใหญ่ๆสักทีเลยเอาแต่ฟาร์มอย่างเดียวนะก็วิธีเล่นก็ประมาณนี้ฮะในโหมด CM โหมดนะสำหรับ ฮีโร่ซาโลมอนนะก็ขอบคุณมากครับที่มารับชมกันจนจบอะ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะครับแล้วมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าใครอยากให้เล่นตัวอะไรก็ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เดี๋ยวว่าจัดให้แน่นอนนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับนี่ไปละนี่ปุ๊บนี่ปุ๊บนี่อย่างโหดมากแล้วเท่มากแล้วเป็นงู แต่คล้ายๆหมานะแอบคล้ายๆหมาเหมือนก็เอเลี่ยนนะแล้วก็บ๊ายบายครับไปจ้าไปจ้าบ๊ายบาย